หนักไหม
น่าจะประมาณ ห้าห้าโลถึงไหมไม่ถึง
ได้อยู่
สามสี่
สามโลกว่า
สามโลกว่าเออ ทอดเข้าไป ดูดูแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมันไซส์ใหญ่มากอ่ะนึกออกปะแต่ละอย่างอ่ะ กุ้งไม่ใช่ตัวเล็กๆอ่ะตัวใหญ่
คือถ้า
ยาว ชอบ
แต่เรียบร้อยค่ะอ่าเรียบร้อย
เสร็จแล้วโอเค อ่ะถือไม่ไหว
อาจจะให้คนนู้นถือค่ะสวยเราตัวเล็กเปลือง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ
ส่งกับพี่เขาเลยลูกฉีกมาฉีกมาใส่เบอร์โทรด้วย
เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ จากหลายวันที่เราไม่ได้เจอกันไม่มีคลิปให้ดูเลยนะคะ ยำกุ้งสด
แม่จบเพิ่มได้นะ
แล้วก็แซลมอน
อันนี้เมนูแรกเลยเจ๊หนึ่ง
อันนี้แซลมอนหมึกไข่กุ้งสดนะคะ อ่า จ้ะเมนูต่อไปนะคะ
ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่กุ้งสดค่ะไข่ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่ปูค่ะ น้ำลายไหลแล้วแม่ <laughs> จ้าอันนี้เป็นผลไม้รวมนะคะหมึกไข่กุ้งสุกไอ้กุ้งสดนะคะไข่ปูไข่ปลาค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ารับเลย
เมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นปูม้ากุ้งสดค่ะ กับผลไม้รวม ไม่ล้าสายจับ
เกือบไปแล้ว
<laughs> ใส่หม้อไม่ล้าแล้วแต่แอบมองก่อนว่าใช่เปล่าวะ หยุดไปหลายวันเบอร์เบอร์นิดนึง <laughs> บอกป้าน้อยป้าน้อยมารับยาม
หนูคุยเองเลยลูก
รับยังอ่ะ ประมาณเจ็ดแปดคิวได้แล้วค่ะลูกค้า โทรติดไหมอ่ะ เต้ลองดูด้วยป้าน้อยแกเขียนเบอร์ถูกป่ะ เจ๊ถามเมนูที่สองอ่ะคือไม่เอาผักอะไรเลยเหรอข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเอาไหม
ป้าน้อยเมนูที่สองนี่ไม่เอาผักอะไรเลยเหรอที่เขียนไม่ใส่ผักอ่ะ
ข้าวโพดไหลบัวอะไรอย่างนี้นะ
ข้าวโพดไหลบัวอะไรไม่เอาเลยนะผักโรยอะไรไม่เอาเลย เอาเอาแต่
เนื้อกับน้ำนะ
เนื้อกับน้ำนะ ได้จ้า ทำแล้วนะป้าน้อยมาเลยนะ จ้า
ลูกตัดไม่มีใยป้าตัดมีใย มาตอนไหนเนี่ย อ่าเรียบร้อยนะคะปูม้ากุ้งสดผลไม้รวมค่ะ สองร้อยห้าสิบค่ะ เมนูไข่ปลาหมึกไข่ค่ะ
ไข่ปลาหมึกไข่นะครับเมนูนี้
ใช่อันนี้ไม่เอาผลไม่เอาผักไม่เอาอะไรเลย
หอยนางรมไม่มีนะคะที่ร้านไม่มีหอยนางรมค่ะตั้งจ้ะ มีหอยแครง
แล้วขอบอกขอตัวสองร้อย
ปลาร้าไหม
แล้วก็จะมีไข่ปลาด้วยนะคะ
ลูกคิวอยู่ไหนลูก อยู่ไหนบัตรคิวอ่ะ ปลาร้าไหมลูก
อ่าเรียบร้อยนะคะกับเมนูไม่ใส่ผักอะไรเลยนะคะไข่ไข่ปลาหมึกไข่ค่ะเมนูต่อไปจ้า
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
อ่าอันนี้เมนูกุ้งสดไข่ปลาแซลมอน
กุ้งสดไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่ได้หมด
เหลือแซลมอนเนาะ
ได้ค่ะ
คิวละลูก
น้องเอาสมุดคิวมาด้วยสิลูก
แต่เปิดเพลงมิ้นเหรอ มิ้นมิ้นเหรอใคร
หึ บ้านเรานี่ไงไปดูนะ อันนี้กับเมนูกุ้งสดไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ผักรวม นี่นะคะกับเมนูนี้สามร้อยบาทค่ะ กุ้งสด ไข่ปลาแซลมอนค่ะ เมนูต่อไปจ้า
นะครับ
เดี๋ยวพี่ติดต่อสถานีก่อน
ปูม้ากุ้งสุกค่ะเผ็ดน้อยปลาร้า
ถามข้อมูลก่อน
ปูม้ากุ้งสุกเผ็ดน้อยปลาร้านะครับ
ที่มีเจ้าหน้าที่รับอยู่ สวัสดีค่ะ
เราก็ยังหยุดวันจันทร์อังคารเหมือนเดิมนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เราแจ้งวันหยุดนะคะจันทร์อังคารมีวันที่หนึ่งนะคะ คือเป็นวันไหว้อ่าศาสตร์จีนเจ๊หนึ่งหยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ วันที่
แล้วจะมาเอาตอนกี่โมงจ๊ะ
ที่หนึ่งที่สามเอ็ดคือวันไหว้วันจันทร์หยุดค่ะ วันอังคารขายนะคะ
ได้หกโมงเย็นนะ
สัปดาห์หน้าเปิดวันอังคารด้วยนะคะ เปิดเฉพาะกิจ
ได้ค่ะ
เป็นวันเที่ยวของวันตรุษจีน
ถ้าฝ่าหน่อยๆถ้าก่อนพี่โทรตามแต่ถ้าฝ่าหน่อยๆเดี๋ยวพี่แยกน้ำยำไว้ให้นะ
อ่ากับปูม้า กุ้งสุกซอสข้าวโพดค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
อ่า
อุ๊ยอ่ากุ้งสุกหมูยอหมึกไข่ค่ะ
ฉันฉันว่ามันจะมีทางเดินต้นไม้นี่แหละ
กุ้งสุกหมูยอหมึกไข่นะครับ เจ๊หนึ่งเมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
อันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
กุ้งสุกหมึกไข่หมูยอนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้แล้วนะ แม่โทรมาแล้วใช่ไหม เด็กบอกเป็นยังไงไม่ค่อย
ได้นอนได้ที่ไหนอะถามเรียนนอนตื่นกี่โมง ไม่ได้นอนหรอกทำบินอยู่ จ้ากับเมนูหมูยอกุ้งสุกหมึกไข่ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ อ่าอันนี้เป็นยำหมูยอหมึกไข่พิเศษนะคะ
ใส่ใส่เบอร์โทรพี่ใช่ไหมจะรอตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะหรือจะไปไหนบอกนะถ้าไปใส่เบอร์โทรให้ด้วยค่ะ
อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ ลูกค้าขอเผ็ดก้นหม้อ กับโคตรม่วง
ค่ะ
เผ็ดก้นหม้อนะ
ใช่ค่ะนี่เผ็ดก้นหม้อสีสันเลยไม่ค่อยแซ่บ
ค่ะ
จ้า
แต่เรื่องหกโมงเย็นจ้า
แล้วก็มะม่วง
ถึงสองทุ่มครึ่ง ค่ะสวัสดีค่
จ้าไม่เอาแครอทอันนี้ จ้ะกับเมนูหมึกไข่พิเศษหมูยอค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับ กับแซลมอนไข่ปลานะครับ เมนูนี้นะครับ
ไข่ปู
ไข่ปูใช่ไหมแซลมอนไข่ปูนะ
ใช่ แซลมอนไข่ปูค่ะ
แซลมอนไข่ปูนะครับ แซลมอนไข่ปูอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมนูนี้นะ สีไม่ค่อยจีแจ๊สเท่าไหร่นะ
จี๊ดจ๊าด
จีแจ๊ส
แจ๊สไหนล่ะแจ๊สชวนชื่นเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นเหรอ ที่ส่งให้เต้เมื่อกี้ใช่ไหมสองร้อยห้าสิบ
สองห้านะสองห้าสองห้าทั้งคู่นะ
จ้า สองห้าทั้งคู่
อันนี้ของเกียงนะ
เป็นของฉันเจ๊เกียง จ้ากับแซลมอนไข่ปูนะคะข้าวโพดเผ็ดน้อยค่ะ
เจ๊เกียร์เอาช้อนไหม
อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้าอยู่ที่
จ้า
ไม่เอาช้อนนะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูแซลมอนไข่ปลานะครับ เผ็ดน้อย แซลมอนไข่ปลาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันหยุดของร้านนะครับ ก็จะหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ ถ้าหยุดนอกเหนือนี้เราจะแจ้งหน้าเพจให้ทราบนะครับ ฝากติดตามเพจกันด้วยนะครับ ถ้าใครมาไกลนะครับ ลองเข้าไปดูหน้าเพจก่อนนะครับ ว่าหยุดวันที่เท่าไหร่นะครับ วันหยุดมีอะไรบ้างนะครับ เผื่อเจ๊หนึ่งหยุดกระทันหันนะจะได้แจ้งนะ
จ้า ใช่ค่ะเราก็จะมีแจ้งถ้าหยุดกระทันหันนะคะจะมีแจ้ง
เจ๊หนึ่งต้องหันหน้ามาพูดหันอย่างนั้นไม่ได้ยินหรอก
จ้าอันนี้เป็นแซลมอนนะ
นี่แซลมอนนะ
ตกตกใจกล่องเหรอแม่ ตกใจกล่องเหรอ จ้ากับเมนูไข่ปลาแซลมอนค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
จ้าเมนูต่อไปนะคะ ใจเย็นๆ
ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่กุ้งสดค่ะไข่ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่ปูค่ะ น้ำลายไหลแล้วแม่ <laughs> จ้าอันนี้เป็นผลไม้รวมนะคะหมึกไข่กุ้งสุกไอ้ยกุ้งสดนะคะไข่ปูไข่ปลาค่ะเมนูต่อไปจ้า กุ้งทูโทน อะไรคะแม่ กุ้งทูโทน ไข่ปลาเอ้ยกุ้งทูโทนไข่หมึกหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาแซลมอนค่ะพิเศษเบิ้ลด้วย เบิ้ลเข้าไปใหญ่ เบิ้ลพริกไหมคะ ไม่ต้องใช่ไหม
ยายมีน้ำต้มเปล่าน้ำต้มหมดหนู
เอาขนมมันขนมมัน
ยายก็ทำเยอะๆสิ
ยายขนมมันกล่องหนึ่ง มันขนมมันอะไม่ใช่ขนมมัน มีนั่นไงสีสีนะ คองแคงหรือขนมมัน เอาคองแคงดีกว่าไม่กินหรอกขนมมันอ่ะ อันนี้เป็นกุ้งทูโทนนะคะแซลมอนพิเศษหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาจ้ะ
สำหรับเมนูนี้อยู่ที่ไหนครับเจ๊หนึ่ง
เดี๋ยวนะยังไม่ได้คำนวณเลย <laughs> อ่า สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบบาทค่ะเมนู
เมนูนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเมนูเนาะก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับราคานะครับแล้วก็ชื่อเมนูนะครับ
ค่ะ ทั้งราคาใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งยำนะคะระบุสถานที่จัดส่งมาก่อนเลยนะคะก่อนที่จะถามว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่เพราะเจ๊หนึ่งไม่รู้คำนวณไม่ได้นะคะถ้าไม่บอกสถานที่จัดส่งนะคะ รบกวนลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่สั่ง แจ้งด้วยนะคะ ไหลบัวข้าวโพด ปลาหมึกไข่ ไข่ ไข่ปู ไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา
ต่อด้วยแซลมอนพิเศษนะครับ สองชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
อ่าเพิ่มอย่างชิ้นละหนึ่งร้อยค่ะสองชิ้นก็สองร้อยบาทค่ะ
อืม
นี่เราก็จะหั่นเป็นเต๋านะคะ สามไข่มีตามที่เขียนเลยนะคะถ้าลูกค้าเอาเอาไข่ที่ไม่ได้รวมในนั้นเขียนระบุไข่มาเองได้เลยค่ะสามไข่
ก็สามไข่มาตรฐานร้านก็มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะครับ
ใช่ค่ะ จ้า รู้จัก กับแซลมอนสี่อ่าสามไข่นะคะแล้วก็กุ้งทูโทนค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยจ้า
แน่นมากอ่ะ
อ่า
คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ จ้า
เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นเมนู
หอยเอ้ยกุ้ง กุ้งสดพิเศษค่ะ แอบใส่แดงไปหน่อย ได้ได้อยู่ใช่ไหมแต่ไม่เอามะเขือเทศอย่างเดียว หรือว่าเพิ่ม
นี่กินแต่ไม่อยากเปลี่ยนบ้างเหรอ กินแต่เมนูเดิม อันนึง
ไม่รู้
กินปูขี้เกียจแกะ กินกุ้งดีกว่านะ
กุ้งก็หลุด ฮะ กินแล้วจะติดใจ เพิ่มเพิ่มนะ ไม่มีปัญหา
จัดไป
จัดไป
อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องเป็นยำกุ้งสดพิเศษไข่ปลานะครับ
กุ้งสดพิเศษแล้วก็ใส่ไข่ปลาเพิ่ม
อ่า
ค่ะผลไม้รวมนะคะ เพิ่มไข่ปลานะคะ เมนูนี้จะอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ กุ้งสดพิเศษไข่ปลาค่ะ จ้าเมนูต่อไปค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนกินนี่คือเจ๊ให้เสื่อเป็นใบหนึ่งเลยอ่ะ
อ่าผืนผืนหนึ่งใบเดียวออกไม่ได้
อยากนั่งไหนก็นั่ง ผืนผืนหนึ่งอ๋อโอเคโอเคใบนี่ใช้กับอะไรบ้าง
ถ้วยจานค่ะ
ภาษาไทยวันละคำ ใบเจ๊หนึ่งปูเขาสดมากนะดูดิ ใส่กริ้งเลย กินมากปูม้า เจ๊มือไวมากกล้องอาจจะตามไม่ทันบางจังหวะนะ
ใช่ใช่
ครับ อืมดูดกันให้มันเลยทีเนี้ย
อ่าได้เลยจัดไป
คนไข่สวยนะ
นี่ยังถือว่าน้อยนะคะบางช่วงเยอะกว่านี้
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะมันหายากช่วงนี้ค่ะปูแพงด้วย
ปูม้าหายากใช่ป่ะครับเจ๊
ช่วงนี้ยากแล้วเรากินกันหมดแล้วไงมันเกิดไม่ทันเรากินหรอก
ยากกว่ารักแท้อีกป่ะครับ
ใช่อุ้ยยากกว่า อยากได้สดกว่านี้ต้องไปงมเองนะ
อันนี้เสือบเสือบผืนผืนเออผืนถูกละ ผืนหนึ่งนี่คือปูตรงนี้เหรอหรือว่า
ได้ค่ะได้เลยลูกค้าจะนั่งตรงไหนเอาเลย
แล้วแต่ อ๋อไปนั่งตรงแบบนั่งในน้ำได้ไหมฮะ
อ่าลอยไปได้เลยค่ะ
โอเค
จะได้รู้สึกว่ากินอยู่ในมหาสมุทร
เยี่ยมเลย <laughs> โอ้ยอะไรอะปลาหมึกอืม
หมึกไข่ค่ะไข่นะคะ
ไข่ทันไหมกล้องจับทันไหม ทันแหละทันไม่ทันก็ตามนั้นน่ะนะ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนน่ากินมากปลาหมึก
จ้าแล้วก็
ว้าว
ได้ยำแล้วค่ะ
ไปนั่งกลางไอ้นี่ได้อะสาย
ได้ค่ะ
ได้โอเคเราขออนุญาต
เอาที่ลูกค้าสะดวก
นั่งกรุงเทพก็ได้ ไม่ไม่น่าได้อะ
<laughs>
ต้องเอาถาดมาเป็นเจ๊
ปลาร้าได้นะคะ
ได้ปลาร้าได้เอาแซ่บเลยฮะ จัดมาเลยฮะผมกินเผ็ดได้ เผ็ดกว่าเธอก็เธอ
เพราะว่าเครื่องเพราะว่าเครื่อง
อย่าถอน
แล้ว
เยอะ
อย่าถอนคำ
อะไรฮะ
เครื่องเยอะ
นะ
โอ้โหนี่พริกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
กลับคำไม่ได้แล้วพลิกไม่ได้แล้ว
กลับตัวก็
ไม่ทัน
ไม่ได้ฮะเจ๊
หนึ่งสองสาม
นี่สูตรของเจ๊นะมีผงอร่อยไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ด้วยอ่าร้านเจ๊ไม่ใส่ผงอร่อย
ที่ร้านน่ะอร่อยด้วยฝีมือไม่พึ่งชูรสค่ะ
นี่ เขียนอยู่แล้วไม่มีชูรสนะ มะนาวใช้มะนาวแท้ไหมเจ๊
ใช่ค่ะมะนาวลูกอะค่ะ
มะนาวลูกอ่ามา
แท้กว่านั้นก็คือลูกแล้วล่ะ
โอเคคลอดออกมาเลยอะ
ใช่
น้ำยำคือแบบเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งใส่แบบสั่งกลับบ้านใช่ป่ะเราเห็นน้ำยำถุงใหญ่มาก
อันนั้นเป็นยกร้านเหมือนกันค่ะ
ยกร้านเหมือนกัน โหราดลงไปเลยครับ อืม น่ากินมากสีคือดุมาก ว้าว อันนี้อะไรฮะไลฟ์เหรอฮะ ไลฟ์เหรอฮะ
เปล่าครับ
อ๋อถ่ายวิดีโออ๋อ จะได้ช่วยขายของไงถ้าไลฟ์
อืม
เปิดทุกวันไหมฮะเจ๊
ไม่ต้อง จ๋าอ่าหยุดวันจันทร์อังคารค่ะ
อยู่วันจันทร์อังคารเออ ร้านโทรมาถามเจ๊เจ๊บอกไม่จำเลยนะ
<laughs>
พิเศษนะฮะนั้นพิเศษเลย
ค่ะ
ไม่หมดก็ใส่กล่องได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
โอเคไม่หมดก็ใส่กล่องได้สวยมาก คือที่เราสั่งอ่ะมันมันไม่พอใช่ไหมฮะสำหรับชามนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยต้องเป็นถาดใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ปลาไข่เยี่ยวม้า
เจ๊ก็กำลังสั่งไซส์ใหญ่สุดคือ สี่พันสอง กับ ห้าพัน อยู่ค่ะ
สี่พันสองกับห้าพัน
ใช่คือใส่ปริมาณนะคะ ความจุ
จัดเต็มเลย ไม่ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเงินกลับบ้านนะ
โอ
ใจเย็นใจเย็น้เราอย่าอย่าตามอย่าตาม พูดเหมือนหน้าลองเหมือนพี่บอลกินกินบ่อยอ่ะพี่บอลไม่กินเลยเอาจริงยำอะไรเงี้ยปลาร้านี่พี่บอล
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเผื่อจะเดี๋ยวเผื่ออาจจะติดใจร้านเราก็ได้
ไม่กินเลย เออลองชิมดูลองเปิดใจดูดิ
ปลาร้าเราไม่ไม่เหม็นนะคะ
จัดเต็มมากอ่ะแน่นมากเครื่องแน่นมาก
ถ้าหนูเพิ่มอ่ะ
ไม่พี่บอกไม่น่าเพิ่มเลย
เจ๊เขาเตือนแล้วนะกินกี่คนเนี่ยหมดไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยอยู่พี่กิ่งกินยำเก่งมาก ส่วนพี่บอลก็ยำเหมือนกัน
ยำ
คนละยำ
กินคนละแบบ
ใช่ ปลาแซลมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแถมไปให้นะคะหนึ่งเซต
อืมน่ากินมาก โอ้โหโปะเข้าไปปลาแซลมอน อันนี้แซลมอนจากไหนฮะ
จากไหนอ่ะจากแมคโคร
ก็นอร์เวย์นอร์เวย์
นอร์เวย์ ที่หนึ่งจะใช้ตัวแพ้นะคะ
นอร์เวย์ อืม เออ
<laughs> ไม่ได้ไปเราคงนั่งเครื่องไปไม่ถึงอ่ะ <laughs> อ่าอ่ะยำยำใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว เรียบร้อย
ปึ๊บ
โรยหน่อยไปครับ
อ่า
แต่เข้าไปรับเข้าไปรับเหมือนมอบรางวัลนะเหมือนมอบรางวัลแบบนี้ น่าหนักอยู่นะ
อ่ะลองสิคะ หนักไหม
น่าจะประมาณ ห้าห้าโลถึงไหมไม่ถึง
ได้อยู่
สามสี่
สามโลกว่าๆจ้ะ
สามโลกว่าเออหนักใช้ได้เลยอ่ะ
อันนี้เป็น signature ของร้านอันนี้ยำแถม
แถมเหรอฮะเจ๊
ใช่ค่ะ
signature คืออะไรครับ
ยำแซ่บหมึกไข่แซลมอนค่ะ
ยำ โอเคยำแซ่บหมึกไข่หมึกไข่แซลมอน
แต่ว่าพี่หนึ่งจะทำเป็นรวมทะเลให้นะ
จัดมาเลยครับ อืม ขอโทษครับ
ขอถาดไป
หนูเดี๋ยวเอาเสือให้พี่ด้วยนะลูกปุ๊บ
ได้ได้ได้
แล้ววางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ เจ๊ทำไปก่อน
ไหวไหม
ไหวครับไหว
ไหวอยู่ใช่ไหม
ใช่ไหวอยู่แปลว่าไม่ไหว
เราจะใส่ข้าวคั่วค่ะมันเป็นกึ่งลาบกึ่งยำอะค่ะ
ข้าวคั่ว อ๋อแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วถูกป่ะครับ
อันนั้นเป็นยำธรรมดาค่ะอันนี้ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
ใช่ค่ะ
หรือว่าสั่งโซถ้าสั่งปลาร้าก็ได้
แต่มันจะกลบกลิ่นข้าวคั่วแม่ค้าก็เลยไม่แนะนำค่ะเจ๊หนึ่งก็เลยไม่แนะนำ
อ๋อเข้าใจ น่ากินมากเลยนะเจ๊
อันนี้คือยำแซ่บค่ะ
ว้าว
มันเป็นกึ่งลาบกึ่งยำอ่ะน้ำยำมันจะเยอะกว่าลาบปกติ
น่ากินนะน่ากินมากพี่บอลได้กินแล้วเนี้ยเออทุกคนนะพี่บอลไม่กินปลาร้านะครับ
สงสารตากล้องเลยทำเพิ่มให้
ขอบคุณมากครับ ไหลบัวกินไหม
อร่อยนะ
ราดเข้าไปโอ้ย ดูดูแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมันไซส์ใหญ่มากอ่ะนึกออกปะแต่ละอย่างอ่ะ
ก็คือถ้า
กุ้งไม่ใช่ตัวเล็กๆอ่ะตัวใหญ่จัดเลย
ก็คือใส่ ถ้าใส่ในกล่องก็คือใหญ่ค่ะ
ใส่กล่องก็ใหญ่ใส่แซลมอนด้วย
เป็นหมึกไข่กุ้งสุกแล้วก็แซลมอนเป็นยำแซ่บมานะคะ
แซลมอนจากไหนนะฮะ
อ่าแม่โคค่ะ <laughs>
ยำชอบ
จ้ะเรียบร้อยค่ะอ่าเรียบร้อยอันนี้
จบแล้วโอเค ผมน่าถือไม่ไหวฮะ
อ่าเดี๋ยวให้คนนู้นถือดีกว่าสวยๆ
โอเคสวยไป
เราตัวเล็กถืออันเล็กๆค่ะ
น้องตัวเล็กถืออะไร
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลา
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันได้ค่ะเดี๋ยว
เจ๊เจ๊บอกกินก่อนค่อยจ่ายนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป
ไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
จัดกันเลยใหญ่ขนาดนี้กินหมดก็
เอานั้นก็ได้
ไม่ใช่บอลแล้ว
ถ้าไม่หมดก็มาใส่ของได้
ไปครับ
สิบสี่ค่ะหนูนาหนูนาอยู่ไหมคะ